โมเมนต์สุดอบอุ่น ณเดชน์คอยปรนนิบัติหลวงปู่อายุกว่า หนึ่งร้อยสิบสี่ ปี เป็นคู่แม่ลูกสายบุญและน่ารักอบอุ่นมากๆ สำหรับพระเอกซุปตาร์ ณเดชน์ คูกิมิยะและแม่แก้ว เพราะหากวันไหนที่หนุ่มณเดชน์ไม่มีงาน ก็จะควงแม่แก้วไปเที่ยว ทำบุญตามวัดต่างๆมากมาย ล่าสุดทั้งคู่ก็ได้เดินทางไปที่วัดบ้านคูบ จังหวัดศรีสะเกษ เพื่อเข้ากราบไหว้ขอพรหลวงปู่ทอง ที่มีอายุถึง หนึ่งร้อยสิบสี่ ปี และแม่แก้วยังได้เผยภาพน่ารักน่ารักที่หนุ่มณเดชน์คอยดูแลปรนนิบัติหลวงปู่ทองอย่างใกล้ชิด ทั้งนี้แม่แก้วยังระบุอีกว่า รับพรหลวงปู่ทอง ปภากโร ร่วมกันนะครับ ขอให้อยู่ดีมีเฮง ลำบากกายลำบากใจ หาเงินก็ให้ได้เงิน หาทองก็ให้ได้ทอง เดินทางก็ให้มีโชค โรคก็อย่าให้มาใกล้ สาธุ สาธุ หลวงปู่ทอง ปภากโร วัดบ้านคูบ จังหวัดศรีสะเกษ อายุ หนึ่งร้อยสิบสี่ ปี เกิดเมื่อวันที่ สี่ มกราคม สองพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า เป็นบุญหลายสายยาวได้มากราบครับ เป็นบุญที่ได้รับใช้และเป็นบุญที่ได้เห็นความเป็นสมถะของพระสงฆ์ที่มีอายุตั้ง หนึ่งร้อยสิบสี่ ปี ที่ยังช่วยดูแลประคองสังขารของตัวเองได้โดยปราศจากโรค สายตาดี หูได้ยินดี พูดชัดเจนดี แต่เปล่งเสียงเบา ช้าลง เราเห็นแล้วรู้สึกเป็นบุญต่อใจ และขอส่งบุญนี้ถึงทุกท่านด้วยครับ กราบสาธุ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ